สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ PANNAVIT Podcast และนี่คือเรื่องนี้มีอยู่ว่า สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คุณกำลังอยู่กับ The PANNAVIT และนี่คือ PANNAVIT Podcast กับคอนเทนต์เรื่องนี้มีอยู่ว่า อย่างที่บอกแล้วครับ เรื่องนี้มีอยู่ว่าจะมาในรูปของพอดแคสต์นะครับ ซึ่ง ในเวอร์ชัน YouTube นะครับ ก็จะไม่ได้เห็นหน้าผมนะครับ แต่ว่าเนื้อหายังอัดแน่นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ มีรูปประกอบซึ่งทำให้เห็นภาพพจน์อย่างแน่นอน ไม่ได้เป็นการพูดลอยๆนะครับ ก็ฟังไปด้วยดูไปด้วยก็แล้วแต่เลยครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ดูจากหน้าปกก็ รู้อยู่แล้วครับว่าผมจะพูดเรื่องอะไร จากวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ที่พวกเราทุกคนได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ได้ถูกจัดขึ้นนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ หลายคนก็ก็บอกได้เลยครับว่าคึกคักผมใช้เวลาในการต่อคิวเนี่ยเกือบ ยี่สิบ นาทีครับกว่าจะได้เข้าคูหาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะครับ ก็ทุกคนก็คงตั้งใจไปเลือกนะครับ เลือกพรรคที่ใช่เลือกคนที่ชอบอย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้ ซึ่งมันเป็นสิทธิ์นะครับ ไม่ได้หมายความว่าการเลือกใครที่เราไม่ชอบแล้วเขาจะผิด คือในระบอบประชาธิปไตยมันเลือกใครก็ได้ แล้วแต่ที่ชอบ แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อการนับคะแนนเกิดขึ้น แล้วผู้ที่ได้รับเสียงมากที่สุดหรือเสียงข้างมากที่สุด ย่อมเป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง ซึ่งหมายความว่าทุกคนจะต้องยอมรับ เพราะนี่คือฉันทามติครับว่า ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ได้เลือกแล้ว ว่าคนคนนี้เหมาะสม ซึ่งปรากฏว่าพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งนะครับ โดยจำนวนคะแนนเสียงที่มากที่สุด นับคะแนนดิบเลยนะครับ ส่วนไอ้จำนวนที่นั่งเนี่ยก็คงจะต้องไปเคลียร์กันอีกที ซึ่งก็รอการประกาศอย่างเป็นทางการในอีก หกสิบ วันนะฮะ ก็เมื่อเป็นพรรคอันดับหนึ่งครับ ก็ตามระบอบรัฐสภา ประชาธิปไตยแบบรัฐสภาก็ย่อมได้จัดตั้งรัฐบาล ซึ่งมันก็กลายเป็นกระแสไวรัลว่า ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนถัดไปก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลนั่นก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่นเอง ซึ่งก็ถ้าเป็นไปได้นะฮะ โดยไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นระหว่างทาง ผมก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอครับ รอเปิดประชุมสภา รอรับรองผลจนกระทั่งไปถึงการโหวตเพื่อจะตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็เชื่อครับ ลึกๆแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นผมเชื่อว่าเราจะได้นายกที่ชื่อพิธา ทีนี้นะครับ ไอ้เรื่องพวกนี้ถามว่าจะได้ยังไงอะไรยังไงก็คงไปติดตามสื่อกันเลยนะฮะ เพราะผมคงจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ หรือจะเอามาวิเคราะห์อะไร แต่จริงๆแล้วคือเรื่องของเรื่องมันเกิดอย่างนี้ครับ พอกระแสของคุณพิธาในฐานะว่าที่นายกโด่งดังขึ้น ก็ปรากฏว่ามีสื่อหลายๆกลุ่มหรือคนหลายๆกลุ่มที่พูดว่าหรือคุณพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย เพราะโดยเวลานี้นะครับ คุณพิธาอายุ สี่สิบสอง ย่างเข้า สี่สิบสาม ปีครับก็คือคุณพิธาเนี่ยเกิดวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบสาม คือถ้าหักพศนับลบพศแล้วกับปี สองห้าหกหก คุณพิธาต้องอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงวันเกิดก็เลยยัง สี่สิบสอง อยู่ ก็คือ สี่สิบสอง ย่างเข้า สี่สิบสาม ปีบริบูรณ์นั่นเองครับ ทีนี้ครับ เขาก็เลยมีการพูดกันว่าด้วยความอายุน้อยของคุณพิธาเนี่ย เอ๊ะ หรือคุณพิธาจะเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุด ปรากฏว่าก็เลยเกิดคำถามคาใจครับ ผมก็เลยเอาชื่อนายกทั้งหมดมาเรียงกันครับ แล้วดูซิว่าณวันแรกที่ขึ้นดำรงตำแหน่ง นายกเหล่านี้อายุเท่าไหร่ แล้วปรากฏว่าคนที่อายุน้อยที่สุดไม่ใช่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ ด้วยเหตุนี้ครับก็เลยเกิดเรื่องนี้มีอยู่ว่าตอนนี้ขึ้นมาครับว่านายกรัฐมนตรีไทยใครอายุน้อยสุด ใครอายุมากที่สุด เราจะเรียงลำดับของนายกรัฐมนตรีไทยทุกคนเลยครับ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นยังไม่รวมคุณพิธานะครับ เพราะว่าคุณพิธายังไม่ได้เป็นนายกอย่างเป็นทางการที่ถูก อ่า ยังเป็นทางการยังคงเป็นแคนดิเดตอยู่ ก็จะเรียง ยี่สิบสาม ลำดับครับว่าใคร อ่า เรียงทั้งหมด ยี่สิบเก้า ลำดับครับ ขอประทานโทษที ว่าใคร นับตั้งแต่คนที่อายุน้อยที่สุดจนถึงคนที่อายุมากที่สุดว่าเป็นใครเรียงลำดับ ยาวกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาจัดลำดับนายกรัฐมนตรีไทยจากอายุน้อยที่สุดไปจนถึงนายกที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยครับ ทีนี้นะครับก็ขออนุญาตติ้งต่างกันเล็กน้อยนะฮะ เพื่อเอ่อให้ทุกคนเข้าใจกันตรงกันก่อนว่าไอ้ลำดับที่บอกว่าอายุมากสุดอายุน้อยสุดเนี่ยเขาวัดจากไหนคำตอบก็คือ เขาจะนับอายุของนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำรัฐบาลครับณวันแรกที่ขึ้นดำรงตำแหน่ง ไม่ต้องงงนะฮะ ณวันแรกที่ขึ้นดำรงตำแหน่งตอนนั้นนายกหรือผู้นำรัฐบาลนั้นอายุเท่าไหร่ เขาก็จะนำการจดบันทึกเอาไว้เลยครับแล้วก็จะระบุว่าอ๋อนายกคนนี้ จัดอยู่ในระดับนี้ที่ดำรงตำแหน่งนะเท่านี้ก็กลายเป็นที่มาของลำดับที่ว่าผู้นำคนไหนอายุน้อยที่สุดผู้นำคนไหนอายุมากที่สุดไม่ใช่อายุไขนะครับต่อให้คุณดำรงตำแหน่งสมัยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็ตามตีเขาก็จะนับแค่สมัยที่หนึ่งครับว่าตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ แล้วก็เข้าแล้วก็ จัดนะครับแล้วเขาก็จะจัดลำดับเลยว่าอ๋อนี่ไงนายกรัฐมนตรีคนนี้แก่สุดนะนายกรัฐมนตรีคนนี้หนุ่มสุดหรือสาวที่สุด ซึ่งลำดับนี้ก็จะนับจากณวันแรกหรือสมัยที่หนึ่งหรือครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่คนคนนั้นกลายเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้ครับการจัดลำดับตรงนี้นะครับก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ายังจะไม่มีการจัดเอา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าอยู่ในแรงนี้นะครับเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยยังไม่ได้รับการโหวตหรือยังไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ต้องรออยู่นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรขัดขวางผมเชื่อว่า อีกไม่นานเราคงจะได้จัดลำดับของเอ่อคุณพิธาเข้าลำดับนี้แน่นอน ซึ่งถามว่านายกไทยที่อายุน้อยที่สุดจนถึงมากที่สุดมีใครบ้างจัดลำดับแบบไหน ก็เริ่มที่ลำดับที่หนึ่งเลยครับนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย นั่นก็คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชครับนายกรัฐมนตรีคนที่หกของประเทศไทยครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด และขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สองสี่สี่แปด ลบ สองสี่แปดแปด ครับหม่อมราชวงศ์เสนีตอนนั้นอายุเพียงแค่ สี่สิบ ปีเท่านั้นแล้วก็เป็นท่านทูตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาถูกเรียกตัวกลับมาครับเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หม่อมราชวงศ์เสนีถือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยนั่นเองครับ ลำดับถัดมาครับลำดับที่สองตกเป็นของนายทวีบุญยเกตครับนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าของประเทศไทย ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตอนนั้นคุณทวีมีอายุเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ และคุณทวีบุญยเกตยังเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยคือ สิบเจ็ด วันครับ ลำดับที่สามครับ ตกเป็นของจอมพลแปลกพิบูลสงครามครับนายกรัฐมนตรีคนที่สามเจ้าของฉายานายกตลอดกาลครับ จอมพลแปลกเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับและขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตอนนั้นจอมพลแปลกก็มีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับโดยจอมพลแปลกนะครับถือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยครับถึง แปด สมัยก็ สิบห้า ปีเลยครับถ้าเอาเลขตรงๆนะจริงๆมันจะเป็น สิบสี่ ปีอีก เจ็ด เดือนแล้วก็ติ่งอีกหน่อยนึงแต่ว่าก็ถ้านับแบบเอาเลขตรงๆสมบูรณ์สมบูรณ์เลยปัดเศษให้ก็ สิบห้า ปีครับ ลำดับที่สี่ครับนายควงอภัยวงศ์นายกรัฐมนตรีคนที่สี่ของประเทศไทยครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ขึ้นดำรงตำแหน่งครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนนั้นมีอายุ สี่สิบสอง ปีครับ ลำดับที่ห้าเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับเลือกให้รับแบบโหวตเป็นนายกอย่างเป็นทางการเลย ท่านคุณพิธาจะอยู่ในลำดับที่ห้าครับแต่ตอนนี้คุณพิธายังไม่ได้เข้ามาอยู่ในลำดับนี้ครับลำดับที่ห้ายังเป็นของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบแปดของประเทศไทยครับซึ่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ วันเดียวกับเจ้าชายวิลเลียมเลยนะฮะ แล้วก็ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์มีอายุเพียงแค่ สี่สิบสี่ ปีครับและคุณยิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ไทยด้วยครับ ลำดับที่หกครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเจ็ดของประเทศไทยครับ เกิดเมื่อวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดครับและขึ้นดำรงตำแหน่งครั้งแรกเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดตอนนั้นอายุสี่สิบสี่ปีครับ ก็เท่ากับว่าอยู่ในเกณฑ์นายกที่อยู่ในวัยสี่สิบกว่าๆนั่นเองครับ ลำดับที่เจ็ดครับเป็นของพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์นายกรัฐมนตรีคนที่แปดของประเทศไทยครับซึ่งเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่และขึ้นดำรงตำแหน่งครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าตอนนั้นพลเรือตรีถวัลย์อายุสี่สิบห้าปีครับ ลำดับที่แปดครับนายปรีดีพนมยงค์ครับรัฐบุรุษคนสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนายกรัฐมนตรีคนที่เจ็ดและผู้นำการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าขณะมีอายุสี่สิบหกปีครับ ลำดับที่เก้าครับ พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาพจน์พหลโยธินนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศไทยและหัวหน้าคณะราษฎรครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันสี่ร้อยสามสิบและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกขณะนั้นมีอายุสี่สิบหกปีครับ ลำดับที่สิบครับจอมพลถนอมกิตติขจรนายกรัฐมนตรีคนที่สิบของประเทศไทยแล้วก็โด่งดังจากเหตุการณ์สิบสี่ตุลาเนี่ยนะฮะเกิดเมื่อวันที่สิบเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่แล้วก็ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยแรกเลยคือวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหนึ่งครับตอนนั้นจอมพลถนอมอายุเพียงแค่สี่สิบเจ็ดปีเท่านั้น ลำดับที่สิบเอ็ดครับ พระยามโนปกรณ์นิติธาดาก้อนหุตตสิงห์นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยครับ ดำรงตำแหน่งเกิดเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนั้นพระยามโนปกรณ์อายุสี่สิบแปดปีเท่านั้นเองครับ ลำดับที่สิบสองครับนายธานินทร์ไกรวิเชียรครับนายกรัฐมนตรีคนโด่งดังผู้ผู้เป็นเจ้าของฉายาขวาตกขอบเนี่ยนะฮะเกิดเมื่อวันที่ห้าเมษายนครับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าตอนนั้นอาจารย์ธานินทร์มีอายุสี่สิบเก้าปีครับ และนี่คือลำดับนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในแรงของกลุ่มอายุสี่สิบปีนั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาต่อในลำดับที่สิบสามเลยครับซึ่งลำดับที่สิบสามจนถึงลำดับที่สิบแปดนี้นะครับจะเป็นกลุ่มของนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในวัยห้าสิบครับและได้เป็นนายกเริ่มจากลำดับที่สิบสามเลยครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ดของประเทศไทยครับจอมพลเผด็จการผู้โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเกิดเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนครับสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วก็ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสองครับขณะนั้นมีอายุ ห้าสิบเอ็ดปีและจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ไทยครับ ที่ถึงแก่อสัญกรรมหรือเสียชีวิตเนี่ยนะฮะขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยครับ ลำดับที่สิบสี่ครับนายทักษิณชินวัตรครับ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามของประเทศไทยครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ตอนนั้นคุณทักษิณอายุห้าสิบสองปีครับ ลำดับที่สิบห้าครับนายพจน์สารสินนายกรัฐมนตรีคนที่เก้าครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยครับขณะมีอายุห้าสิบสองปี ลำดับที่สิบหกครับนายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบของประเทศไทยครับแล้วก็เคยเป็นประธานสภาประธานรัฐสภาด้วยแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนที่ได้รับการเลือกตั้งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยก็คือลงกี่สมัยสมัยแกก็ชนะครับ คุณชวนเนี่ยเกิดวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้าขณะมีอายุห้าสิบสี่ปีครับ ลำดับที่สิบเจ็ดครับพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเก้าของประเทศไทยครับเกิดเมื่อวันที่สิบเมื่อวันที่หกสิงหาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกแล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้าขณะมีอายุห้าสิบเก้าปีครับ และลำดับที่สิบแปดครับนายอานันท์ปันยารชุนครับ นายกรัฐมนตรีคนที่สิบแปดของประเทศไทยเกิดเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ขณะมีอายุห้าสิบเก้าปีครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือกลุ่มนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งตอนที่อยู่ในวัยห้าสิบครับ หลังจากนี้ครับคือกลุ่มนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งขณะมีอายุหกสิบปีขึ้นจนถึงผู้มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ปีเลยครับ เราจะต่อกันที่ลำดับที่ สิบเก้า ครับ นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ปัจจุบันณวันนี้ที่ลงคลิปนะฮะ มันที่ที่ลงพอดแคสต์รวมถึงลงคลิปตอนนี้ด้วยท่านก็ยังเป็นนายกอยู่นะเป็นรักษาการนายกนะฮะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แหมมาเกิดวันเดียวกับผมพอดีเลย รู้สึกไม่ดีเลยฮะ พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์อายุ หกสิบ ปีพอดีเป๊ะๆเลยครับ ลำดับที่ ยี่สิบ ครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์รัฐบุรุษและก็นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบหก ของประเทศไทยครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม แล้วก็ดำรงตำแหน่งครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตอนนั้นพลเอกเปรมก็อายุ หกสิบ ปีเป๊ะๆเหมือนกันครับ ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบห้า ครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขณะมีอายุ หกสิบ ปีครับ ลำดับที่ ยี่สิบสอง ครับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เอ่อ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และดำรงตำแหน่งวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขณะมีอายุ หกสิบเอ็ด ปีครับ ลำดับที่ ยี่สิบสาม ครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีครับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสี่ ของประเทศไทยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ครับ แล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนอายุ หกสิบสาม ปีครับ ตามมาด้วยลำดับที่ ยี่สิบสี่ เลยครับนายบรรหารศิลปะอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทยเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะมีอายุ หกสิบสาม ปีครับ ลำดับที่ ยี่สิบห้า ครับพลเอกชวลิตยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสอง ของประเทศไทยครับดำรงเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ดำรงตำแหน่งครั้งแรกเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนอายุ หกสิบสี่ ปีครับ แล้วก็ลำดับที่ ยี่สิบหก ครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชครับนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม ของประเทศไทยและนายกรัฐมนตรีในประวัติศาสตร์ครับที่รวมพรรคเสียงข้างน้อยแล้วก็ได้เป็นรัฐบาลแต่สุดท้ายก็ล่มนะฮะเพราะว่าไปไม่รอดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขณะมีอายุ หกสิบสี่ ปี ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับนายสัญญาธรรมศักดิ์นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสอง ของประเทศไทยครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ขณะมีอายุ หกสิบหก ปีครับ ลำดับที่ ยี่สิบแปด ครับนาย พลเอกชาติชายชุนหวันครับนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเจ็ดของประเทศไทย และก็ยังเป็นคนแรกเป็นนายทหารคนแรกในประวัติศาสตร์ไทยครับที่ลาออกจากราชการแล้วลงมาเล่นการเมือง สปิริตสูงสุดแล้วครับเกิดเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันสี่ร้อยหกสิบสามครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกในวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดตอนที่อายุหกสิบแปดปีครับและลำดับที่ยี่สิบเก้าครับนายกรัฐมนตรีที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยนายสมัครสุนทรเวชครับ นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบห้าของประเทศไทยเกิดเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดขณะมีอายุได้เจ็ดสิบสามปีถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยแล้วครับ เอาละฮะ พูดมาถึงขนาดนี้สรุป รู้กันแล้วใช่ไหมครับใครคือนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ถูกต้องแล้วครับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนั่นเองครับและผู้ดำรงตำแหน่งอายุมากที่สุดในประเทศไทยก็คือคุณสมัครสุนทรเวชครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนู้นทั้งนี้นะฮะ ก็เป็นความหวังใจอย่างยิ่งมากครับว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน คงไม่ใช่นายกที่มาจากการลากตั้งและหวังว่าบรรดาผู้มี ผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะฮะก็จะไม่ทำตัวขัดแข้งขัดขาแล้วก็ไม่สนใจเสียงของประชาชน จริงๆแล้วนะฮะหลักการประชาธิปไตยมันง่ายมากเลยครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้ที่หวงอำนาจในประเทศนี้เขาจะคิดเขาทำไมเขาไม่เข้าใจ ประชาธิปไตยคือการปกครองเพื่อโดยประชาชนครับ เพื่อประชาชน และจัดตั้งขึ้นจากประชาชน หลักการง่ายๆครับเมื่อประชาชนพูดอะไรก็แค่ทำไปตามนั้นตามที่ประชาชนต้องการก็แค่นั้นแหละฮะง่ายๆเลย ท่านไม่ต้องมาคิดเองครับไม่ต้องมาคิดแทนประชาชนว่าคิดเป็นทำอย่างนั้นแล้วมันจะไม่ดีทำอย่างนี้แล้วมันจะผิดทำอย่างนั้นแล้วมันจะไม่มันจะเกิดความเสียหาย ประชาชนคิดได้ครับ ก็ให้เขาได้จัดตั้งรัฐบาลถ้าเขาทำไม่ดีอีกสี่ปีข้างหน้าเดี๋ยวเขาก็เลือกคนใหม่ครับเลือกพรรคใหม่ที่ดีกว่าไม่ต้องมาจัดแจงยึดอำนาจทำทีเป็นผู้มีความรู้อะไรไม่ต้องฮะประชาชนเขาคิดได้ ก็แค่ทำตามเสียงประชาชนและทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อพวกตัวเองก็แค่เนี้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกฮะเอาละฮะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะแล้วก็ขอเอ่อเอ่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะฮะแล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งครับอธิษฐานภาวนาจากใจเลยครับว่าเราจะได้นายกที่มาจากปลายปากกาของพวกเรา ในเร็ววันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับและพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ